พระเราเพราะมันเป็นสิ่งที่เอ้พระไม่น่าจะติดยาเสพติด ปกปิดการใช้เงิน นะครับ แล้วปกปิดการใช้เงินเพราะการใช้ที่ไม่ลงบัญชีถือว่าปกปิดการปกครองแล้วพระลูกวัดก็จะไม่ระแวงเราครับบางครั้งเพราะอะไรครับ ข่าวที่ชาวบ้านรู้เนี่ยชาวบ้านไม่ได้รู้เองนะรู้จากพระลูกวัด พระลูกวัดเนี่ย เป็นอะไร เป็นนก <laughs> ก็เรียกอะไร เป็นไส้ศึก พระลูกวัดเนี่ยเป็นไส้ศึกกับเจ้าวาด เอาข่าวการใช้เงินของเจ้าวาดเนี่ยไปบอกชาวบ้าน ชาวบ้านก็ระแวงนะแม้แต่ตัวเองก็เหมือนกันยายมันมีปัญหาเรื่องเงิน พอมีปัญหาเรื่องเงินสอบทีไรเจ้าวัดผิดทั้งหมดนะครับผมไปสอบมาหลายวัดแล้ว เจ้าวัดผิดอย่างเดียวเลยเพราะผิดเรื่องเงินแล้วความไว้ใจมันก็ไม่เกิดมีทางเดียวไม่หนีก็ลาออก นะครับไม่หนีก็ลาออกแค่นั้นเองอันนี้คือเรื่องผมอยากฝากเจ้าวาดไว้ว่า
นี้นะครับเรื่องงานปกครอง
ให้ช่วยสะสางปัญหาภายในวัด นะแม้แต่ตัวเองก็เหมือนกันยายมันมีปัญหาเรื่องเงิน พอมีปัญหาเรื่องเงินสอบทีไรเจ้าวัดผิดทั้งหมดนะครับผมไปสอบมาหลายวัดแล้ว เจ้าวัดผิดอย่างเดียวเลยเพราะผิดเรื่องเงินแล้วความไว้ใจมันก็ไม่เกิดมีทางเดียวไม่หนีก็ลาออก นะครับไม่หนีก็ลาออกแค่นั้นเองอันนี้คือเรื่อง
ความ ผมก็รับฟังมาอย่างเงี้ยผมก็เลยมั่นใจ แต่ว่าเดี๋ยวถ้ามีเมื่อไหร่ผมก็จะเอาไปให้
คนนั้นก็พูดต่อหน้าท่านแก้วก็อยู่ผมควรนี่ก็อยู่ วันนั้นมี
โอ้ยผมไม่ไม่กล้ารับปากใครนะ
ไม่ก็ไม่รับให้หลวงนาบอกมีสองล้านอยู่แล้วว่า
อ้าวไม่ผม
แล้วมั่นใจว่าว่าท่านกิติรัตน์เนี่ยเดี๋ยวผมไปเช็คกิติรัตน์นะ ผมบอกเลยทีเนี้ยเนี่ยมีคนบอกผมว่าเข้ามาสองล้านสามล้าน
อ๋อ
ตรงนี้เอาอย่างนี้เดียวอย่างนี้กว่าถ้าเอาง่ายๆนะถ้าชัวร์นะ ผมไปสำนักพุทธท่านตรวจสอบจนจบเลย ถ้าผิดผมก็ผิด ใครผิดก็เอางี้เลยเพราะว่าผมไม่มีสามารถจะสอบท่านได้แต่สำนักพุทธที่เขาสามารถสอบได้ว่าคุณกิติรัตน์ให้มาจริงหรือเปล่าเท่าไหร่ลูกชายกรุณวิลล่าเท่าไหร่ ใช่ไหมอันนี้ผมไม่รู้แต่มันข่าวไหมผมก็อยากรู้เหมือนกัน เสียหายบอกแล้วผมไม่ควรรับ
โอ้ยไม่มันไม่มีเรื่องเสียหาย
ไม่เสียหายผมรับปากว่าเจ็ดแสนท่านไม่ได้อ่ะ
โอ้ไปรับปากได้ยังไงมันต้อง
ไม่ไหนก็หลงน้าพูดเอง
มันต้องผ่านผม
ก็ผ่านที่ก็หลงน้าไม่ยอมรับอ่ะ
เอ้าจะไปยอมรับไงลูก
หลงน้าโกหกบดพด
เอาไม่มีอ่ะ
โกหกผมไม่รู้กี่ครั้งกี่หนตอนแรกบอกว่าไปเจอท่านประชุมประชุมเจอกันแล้วขอท่านอาจารย์ละกดไม่เคยประชุมผมก็บอกแล้วใช่ไหม
ไม่ ไม่มีผมนี่ชัดเจน ถ้าพูดถึงว่าจะทำอะไรถ้าผมไม่มั่นใจผมก็ไม่ทำ แต่ทีนี้ท่านคุยกับผมแล้วผมสบายใจไง บอกให้ผมตั้งถวาย ปีละวัด ปีละหลัง
อันนั้นเขา
ผมจำแม่นเลย
น้ำกั้นเนี่ยน้ำกั้นเนี่ยท่านมีบุญคุณกันอยู่
บอกผมก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะหลวงพ่ออ๋อไม่มีไม่ต้องท่านไม่ ไม่เป็นไร
เอาไปอะไรนะผมผมก็ไปแนวทางผม น้องนั้นก็ไปแนวทางผมก็เอืออับใจผมไปเจอท่านแล้วท่านมาเสียแต่ผม ผมไม่สบายใจเลย
ผมก็
ผมเพิ่งลงไปเมื่อสองวันผมก็ผมก็สารภาพเรื่องขอขมาจากท่าน
เอาไม่ต้องเลย
ไม่ต้องนะมันทำไปแล้ว เพื่อความชัดเจนเดี๋ยวผมผมต้องหาตรงนี้ได้
ได้ที่ บางสิ่งบางอย่างมันต้องหาเหตุผลให้มันลงตัวไม่ใช่จะไปลงรับปากรับคำอย่างนั้น
พยาน พยานมีที่ไปวันนั้นบอกแล้วพระสี่องค์แม่ชีหกไอ้แม่ชีสี่และคนขับรถหนึ่งไปด้วยกันแล้วผมก็บันทึกไว้แต่วันแรกเลยว่าลงมาอย่างนี้อย่างนี้ แม้แต่กฐินผ่านไปผมก็ลงด้วยว่าเป็นนี่เจ็ดแสนผมก็ลงอย่างนี้ตลอด
โอ้จะลงทำไม
แล้วคนก็อ้าวก็ลงมากันนะลงมาพูดเองอ่ะพยานผมก็มีอ่ะ
จะลงไปทำไมในเรื่องกฐิน
จะลงก็เพื่อเพื่อจะให้กฐินก็ช่วยไง เพราะติดไว้เจ็ดแสนเนี่ยมันเสียหาย
โอ้มันไม่หรอกเราไปกำหนดกฎเกณฑ์ได้ยังไง เรื่องกฐินพระไปยุ่งไม่ได้นะ
ผมไม่เกี่ยวกับกฐินผมบอกแล้วไงหลวงน้าฟังอาเมทีฟังด้วยนะ ผมมีคนที่จะเข้ามาเรื่องเมนผมโปรโมทเรื่องเมนแล้วเขาก็ร่วมไปสร้างเมนตรงเนี้ยใช่ไหมแล้วผมจะมีใบอันนี้ด้วยใบสำคัญเนี่ยห้าหมื่นกว่าบาทแล้วผมยังไม่ได้สักบาทเลยอ่ะ ถามว่าไปถึงเมนสักกี่บาท
ก็เรื่องโครงการเมนเนี่ยผมก็ได้ในยมยมทองดำเนี่ยเจ้าหนึ่งที่มาร่วม
อันนั้นบอกน้องน้ำไม่ได้พูดถึงเลยอันนั้นอ่ะที่
แล้วก็ เอ้าก็ผมผมมั่นใจ
ล้านสาม ไม่ล้านสามมันจบไปแล้ว
ผมมั่นใจไงว่าหลวงพ่อผมเอ่อหลวงปู่ช่วย ทีนี้ ผมไม่ได้รับปากรับคำเลยว่าจะให้เท่านั้นเท่านี้ผม มีแต่คุยว่า
ผมผมที่รับปากเพราะหลวงน้าบอกกับผมผมก็ไปพูดต่อหน้าหลวงน้านั่นแหละ
เอา เอาอันนี้มันเป็นเรื่องของลุงน้าแล้วไม่ใช่เรื่องของผมแล้ว
ว่ามีเงินสองล้าน อาก็นั่นแหละเอาเรื่องของผมนะแล้วผมจะเคลียร์เอง
ก็ผมเป็นโครงการสร้างเองเนี่ย
ผมผมจะเคลียร์เอง สร้างอะไรเอง
เมนเนี่ย
หลวงน้าจะเอาเขาเนี่ยถ้าให้สองแสนห้าเนี่ยผมยังไม่เอาเลยไอ้ที่ว่าจำได้ผู้หญิงมันระบบน้ำมันน่ะ อันนี้ผมยังไม่เอาเลยใช่ไหมผมก็บอกไปหาอาจารย์ลงกฎก่อนแล้วบอกเอาตอนแรกมีบอกกับผมว่ามีทุนอยู่สองล้าน จะลนวิลล่าอะไรมาเนี่ยโอ้ยรายละเนี่ยชื่อเนี่ยผมบอกชื่อละแสนคงได้
ไม่เคยแว่วเลยนะว่าสองล้านเนี่ยผมจำแม่นได้แต่ว่าโยม กิ่งตองเนี่ยเจ็ดแสนแล้วก็พระชินเนี่ย ในกินรัตน์เนี่ยเจ็ดแสนเท่านั้นเนี่ยที่เป็นหลัก นั่นก็มีเจ้าละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นอะไรมาให้ ที่รู้ชัดๆเนี่ยนะ แล้วพอเวลาก่อสร้างเข้าจริงๆโอ้ เราก็ไม่ได้ให้หลวงพ่อเลย มีแต่ว่ากำเงินสดไปมันก็หมดบัญชีพอดี ไปถอนแล้วก็ให้ท่านหมดเลยท่านก็ว่าไม่เป็นไร ผมตั้งใจช่วยอยู่แล้ว แต่ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวถ้าผมมีเมื่อไหร่ก็จะนำมาให้หลวงพ่อบ้าง บอกไม่เป็นไรท่านสบายใจเด้ออะไร
ผมไม่คิดว่าว่า ว่าเจ้าอาวาสและอุปัชฌาย์จะเป็นอย่างนี้
โอ้ย
ถ้าเป็นอุปัชฌาย์ผม
ถ้าอย่างนี้พูดไม่มีเหตุผลแล้วนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเรื่องเก่ามันมีอยู่ใน เฟซบุ๊ก มันก็มีอยู่ผมก็ประกาศไปแล้วมันเป็นอย่างนี้หนังนะแจ้วก็เป็นพยานอยู่ใครแม่ชีก็ก็ไปอยู่ งั้นผมจะพูดได้ไงของน้าบอกมีสองล้านจะแบ่งไงแล้วจะเอาล้านสามให้เขาได้ไง
ไม่เคยพูดเลยนะสองล้าน
และล้านสามจะเอาให้เขาได้ไง
เอ้าก็ผมอุ่นใจไงว่ามีทุนอยู่แล้ว
โอ้โห
ล้านล้านล้านสามล้านสี่เนี่ยเนาะ
เราเรายังไม่รู้เลยเมนราคาเท่าไหร่
เพราะว่า เพราะว่า ก็ก็ผมบอกอยู่นี่ไง ว่าอาจารย์ลงกฎเนี่ยเขาจะช่วย ปีละหลังแต่ละวัดอย่างนั้นนะเนาะแต่มันจะช่วยสร้างปีละวัด ผมก็มั่นใจไง
ท่านก็บอกแล้วแต่ช่วยกันออกเพื่อให้มีส่วนรวม
ไอ้เนี่ย
ผมก็บอกแล้วว่าทีเนี้ยมันยากนะไม่มีเรี่ยไรอ่า
ไอ้ที่ท่านพูดอย่างเงี้ยนะ ท่านพูดหมายถึงว่าตัวเมน แต่โครงสร้างเนี่ยผมช่วย
ก็ใช่ตัวเมนท่านขอแค่ที่เราบอกตัวเมนคือสองล้านแค่นั้นอาคารเนี่ยท่านไม่เอาผมนี่เป็นขอเอง
แต่ว่า ทีนี้ ทีนี้ไอ้ไอ้ไอ้ตัวตัวเมนตัวเผาเนี่ย
อาคารเนี่ย
ราคามันสองล้านแต่จริงๆมันก็ไม่ถึง
ก็ใช่
เขายังมาถวายผมเลยเนี่ย
ไอ้ที่ถวายมันน้ำมันผมขอเขายังแกยังไม่ให้เลยน้ำมันมันวางอยู่อันนึงอะ
โยม
ระบบน้ำมันเนี่ยท่านยังไม่ให้เลย
อ่า ก็เนี่ย ก็ผมก็ไม่ชอบด้วย
ก็ใช่เพราะว่าน้ำมันเอาเอาเอาที่ดีที่สุด
ผมก็ปรึกษาดูแล้วว่าน้ำมันเนี่ยมันลำบาก แล้วก็มันหลายขั้นตอนแต่ว่าถ้าแก๊สเนี่ยมันง่าย ก็ก็ไปคุยกับท่านท่านก็แนะนำให้เอาแบบแก๊สเนี่ยดีแล้ว
นะก็นั่นแน่ก็ก็บอกก็บอกว่ามีสองล้านนะเอาออกค่าเตาเดี๋ยวอาคารจะออกแบบให้ฟรี ใช่ไหมทุกคนก็ต้องจำจะออกแบบให้ฟรีเอาหลวงพ่อมาให้อาคารสักหลังเลยครับเอาตกลงให้อาคารหลังหนึ่งสมควรเนี่ยมาพูดหรือบอกขนลุกเลยเอ้ยอาคารไม่ใช่ล้านสองล้านไม่คิดจะทำ ท่านไม่ได้สร้างให้ผมท่านไม่ได้สร้างให้อาจารย์สร้างให้หลวงพ่อเสวก เพราะผมพามาเจอหลวงพ่อเสวก
เอาไม่ต้องพูดแล้วตรงนั้นไม่ต้องไปขุ่นเคืองให้เป็นเรื่องเป็นราว เดี๋ยวถ้าผมมีเมื่อไหร่แล้วก็ผมจะนำไปให้ท่าน
ล้านสามก็เหลืออยู่เจ็ดแสนแล้วผมก็ระบายละเอียดในเฟซบุ๊ก
โอ้ไประบายเองก็ไม่ได้
ทุกขั้นตอน เอากลับมาเรื่องจริงมันเป็นอย่างนั้นแต่ลุงน้าไม่ใช่มันก็ต้องสอบนะ
มันโครงการของเจ้าวาดเขาทำ ทีนี้เมื่อเวลาทำไปแล้วอีกคนหนึ่งไปคุยอย่างโน้นอย่างนี้มันไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ก็ผมมาจากหลวงน้าหลวงน้าไม่ยอมรับตรงนี้ก็เหมือนที่หลวงน้าโกหกผมเรื่องไปหนองจิกยาวเนี่ยก็โกหกมดให้ผมเรื่องนั้นเนี่ยเหมือนกัน
เอา โกหกเรื่องอะไรเนี่ย
นะ ก็บอกท่านทานไปไปโทรเอาหลอหลอทานไป
โกหกเรื่องอะไร
แต่แล้วไปถึงก็ไม่ไปงาน
ไปไป
ลอยไองานสงกรานต์ครั้งที่แล้วอ่ะพอไปนบททานไม่ไปหรอก สวดไม่ได้เห็นไหมแต่โกหก กิตพงศ์ต้องหนีนะท่านก็เลยผมขอพูดต่อหน้าที่สวดมนต์แล้วคนในนั้นอ่ะใครจะได้ยินบ้าง
เอา จะมาพูดอย่างนี้มันมาเถียงกันหรือเปล่า
เรื่องนี้ผมทำประชาพิจารณ์เลย ไม่เถียงผมขออธิบายเป็นอย่างนี้แล้วหลวงนาก็แล้วแต่
แล้วนี่มันเสร็จแล้วนะ งานมันเสร็จไปแล้วเนี่ยมาขุดคุยเอาอะไร
ก็เอาเจ็ดแสนที่เป็นหนี้ท่านไว้นะสิ
เอาก็ผมก็บอกอยู่แล้วเดี๋ยวถ้ามีแล้วจะไปให้
โอ้โหแล้วนี่มันผ่านมากี่ปีแล้วเนี่ย
แล้ว แล้วลงน้ำมีไหมแล้วผมจะได้รีบเอาไปให้เลย
เดี๋ยวผม
จะมา มาร้อนอกร้อนใจทำไม
ไม่ร้องเนี่ยก็ผมเป็นคนรับปากผมเป็นคนประสาน
เอาก็บอกทำไมไม่ถามผม
นี่ก็นี่แหละไอ้ตรงนี้ก็ท่านพลิกไปพลิกมาท่าน
เอาจะไปพลิกอะไรแล้วก็ผมก็คุยกับหลวงพ่อลงกฎอยู่แล้ว
ผมจะเอาพยาน ผมจะเอาพยานเอาพยานที่ไปผมวันนั้นเนี่ยว่าใครโกหกว่าพูดไม่พูด
อ๋อทำไมไม่ถามผม
ไม่ถามไม่กระท่านสั่งผมเองว่ามีสองล้านผมพาไปหาเอง
ว่า โอ้ไม่เคยพูดเลยเรื่องสองล้านเนี่ย
นะเห็นไหมไอ้พลิกตรงนี้ผมยังไงเดี๋ยวให้ฟ้าผ่าไม่ผมกับท่าน เอาเลยอย่างนี้เลยอย่างนี้ถ้าใครผิดตรงนั้นก็
ไม่เคยคุยเลยถ้าสองล้านเนี่ย ก็ผมก็จำได้อยู่ในใจแม่นยำ ว่า โยมทองดำมาทอดได้เจ็ดได้เจ็ดแสน แต่ไม่ถึงหรอกได้หกแสนกว่า
อันนั้นมันรวมแล้วล้านสี่
แล้วก็ทินรัตน์ ได้เจ็ดแสนอ่า
แล้วบัญชีเนี่ยผมก็เห็น ก็ไปธนาคารด้วยกันเนี่ยหลวงนาเบิกไม่ได้ถูกไหมล่ะผมเป็นคนติดต่อท่านกิติรัตน์กิติรัตน์ก็ให้อีกคนนึงเขามาแล้วก็ส่งมาใหม่ใช่เปล่า
อ่า
ให้มาเซ็นใหม่แล้วถึงได้เบิกได้ก็ผมได้เบิกกับหลวงนาเอง
อ่า
ทำไมผมจะไม่รู้ล่ะ
ก็มันก็หมดแล้วเนี่ย
ก็หมดก็ใช่แต่ว่ามันก็ไม่ครบสองล้าน
แล้วไป แล้วเอาที่ไหนสองล้านก็ต้องเงินมันมีอยู่เท่านี้
ก็ก็บอกไม่มีก็คือไม่มีหลวงนาหาว่าบอกไม่ได้พูดสองล้านนี่ผมก็เสียสิ
เอ้าก็ผมไม่เคยพูดว่ามีสองล้านอ่ะ
อ่าก็นั่นเนี่ยก็ผมว่าเอาฟ้าผ่ากันไปเลยถ้าอย่างนี้นะบอกนั่นไปเลยไม่ไม่ต้องอย่างนี้แล้วเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมหาทางผมเอง
เอา เอา อ๋อ
ผมจะสอบเรื่องการเงินทั้งหมดมันไปไหนอะไรอะไรยังไงเพราะผมสงสัยเรื่อง ว่าภูเก็ตส่งมาจริงหรือเปล่า ถ้าไม่มีโอเค ผมผิดแต่ถ้ามีแสดงว่าไม่รู้ไอ้เหนียวหรือสมบูรณ์คนใดคนหนึ่งต้องโกหกผม
อืม ก็ถ้ามีผมก็ต้องรู้ดิ
เพราะอย่างนี้ เพราะนั่นเนี่ยกับท่านไม่มี
ผมก็อยากจะได้อยู่แล้ว
กันนั่นเนี่ย
แล้วพูดไปได้ยังไง
แล้วแล้วถามว่าบัญชีอันเก่ายังอยู่หรือเปล่าตรงน้ำบัญชีธนาคารอันเก่า
ก็ยังอยู่
อ่างั้นผมไปเช็คมันก็ได้ มันมีกี่บัญชีก็รู้หรอกเดี๋ยวก็รู้ว่าบัญชีมันแปลงกายไปกี่บัญชีก็รู้จริงๆผมคาใจตรงนี้ว่าที่มันเข้ามาเนี่ยผมจะรู้ว่ามันจริงหรือเปล่า คือว่าสองล้านสามล้านอะไรเนี่ย ถ้ามีมีมันก็คือไม่มีถ้ามีมันก็จบอ่ะตอนนี้ไม่รู้ว่าใครจบอ่ะเพราะหลักฐานธนาคารมันก็มีสิบปีมันก็ยังอยู่ ถ้าไม่มีตรงนี้ผมไม่สนใจเลยผมก็บอกเอาไปตั้งกันเองแต่ถ้ามีตรงนี้แล้วก็ไม่รู้ล่ะใครจะอะไรก็ไม่รู้แหละ
ก็ถามทินรัตน์นั่นแหละรู้ชัดเลย ผมก็ยังอุ่นใจว่าโอ้แกได้แม่ยายรวยแกบอกแม่ยายผมที่อยากจะสร้างถวายเงินล้านไม่ยากนะพี่แกก็เคยบวชอยู่ที่นี่เราก็อุ่นใจ
แล้วก็ให้มาหรือเปล่าล่ะ
ก็ นำผ้าป่ามาก็ได้ที่ว่าให้ได้เจ็ดแสนนั่นแหละ
อันนั้นมันเกาะสมุยที่ผมรู้นะมันคือเกาะสมุย
ก็มาจากชินรัตน์นั่นแหละ
แต่ตาแหลงนี่แน่ใจไม่มีนะ
มีกิติรัตน์กิติรัตน์ กิติรัตน์ชื่อกิติรัตน์
แสดงว่าแสดงว่าไอ้เหนียวกับสมบูรณ์โกหก แสดงว่า แสดงว่าใส่ร้ายท่าน อ้าวก็เขาบอกมีสองสามล้านอ่ะก็เห็นบัญชีเขาเอามาอวดหมดเพราะครั้งแรกเขาผ่านผ่านไลน์ผม ตอนหลังเขาเปลี่ยนไปไลน์สมบูรณ์ เห็นไหมไลน์ที่ผมยังอยู่
แล้วแล้ว แล้วจะคุยมั่วไปไงว่าผมมีสองล้านเนี่ย คุยมั่วนะเนี่ย
เห็นไหม ก็ผมบอกนี้
ผมไม่เคยคุยเลยว่ามีสองล้าน
แล้ว น้ำวนข้างในค่ะ
อ่ะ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 ไม่เป็นไรผมก็ทำตามวิธีของผม
กำลังองเลยวน ค่ะไม่ค่ะ
โอ้มันไม่ต้องไปกังขาไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปหนักใจ
ผมจะถามในเฟซอีกนะ ผมจะถามในเรื่องการที่จะนะผมสองหมื่นห้าผมก็เตรียมมาแล้ว
มันสำคัญมันสำคัญที่ว่าหลวงน้าเนี่ยรับมาตรงนี้ทำบัญชีหรือเปล่าผมเนี่ยคอมพิวเตอร์สองชุดเนี่ยผมถวายท่านมาแล้ว เอาหมอวิทย์มาทำมาทำให้ท่านก็ไม่เอา
และหลวงน้ารู้ได้ไงว่าเขาไม่ทำ
ก็บางทีก็ผมขอดูใครก็ขอดูก็ไม่ให้ดูอ่ะ
บริษัทผมนะครับมีคนมาขอดูบัญชีผมผมจำเป็นต้องไปดูนะครับ
นะ ก็มันไม่เคลียร์ที่ก็บอกแล้วไง อ้าว
ผมผมเจอคนมาเยอะครับผมเจอคนมาเยอะ
เนี่ยจริงๆมามาในเฟซก็ได้ผมพูดอะไรในเนี่ยตัวใหญ่ๆไม่ได้ไปดูโทรศัพท์เล็กๆของโยมหรอกว่าผมพูดอะไรเรื่องตัวนี้บ้างหลวงนาชานเข้ามาได้เลย
ไม่เกี่ยวกับเฟซตรงนั้น
ผมไว้ใจหลวงนาชานองเดียวเข้ามาได้เลย
ไม่เกี่ยวกับเฟซตรงนั้นไม่เกี่ยวกับเฟซตรงนี้
ก็นี่เนี่ยก็ผมเพิ่งตอบท่านโยมไปหยกๆเนี่ยเรื่องเนี้ย
ไม่
ผมเพิ่งตอบโยมไปหยกๆเนี่ย ไอ้ไอ้เรื่องไอ้เรื่องสองพันห้าสองหมื่นห้าเลยเนี่ย
นะ เรามาคุยกันนะครับไม่ได้มาแย่งกันพูด
เห็นไหม
นะลุงนะ
ถ้าผมไปคนเดียวผมไม่จบเลยเลยเนี่ย
เราไม่ได้ไปแย่งกันพูดเวลาผมพูดก็ให้เกียรติผมนิดนึงเวลาท่านพูดผมก็ให้เกียรติท่านผมก็ไม่สวนนะครับ
ก็บอกว่าประชุมไงเรียกประชุมไงดีที่สุด
ฟังประโยชน์
เรียกประชุมเนี่ยทั้งทั้งหมดเลยเนี่ยทั้งวัดเลย เนี่ยได้ดีที่สุด
ประชุมทำไม
มันจะได้รู้ไงว่าใครพูดเขาคิดกันยังไง ไอผมก็
จะบอกว่า
อธิบายไปแล้วทุกคนด่าผมเนรคุณ อุปชาบวชให้อย่างเนคุณอุปชา ผมก็ตอบไปแล้วไงว่า ถ้าอุปชาผมเป็นโจรผมต้องเป็นโจรด้วยเหรอผมต้องปกป้องอย่างนี้ผมก็พูดรวมๆนะ
ข้อนี้
เขามาด่าผมอยู่ข้างหน้าตรงเนี้ย
ข้อนี้ลุงนะผม รู้อุปชาเป็นโจรรู้ได้ไงนะเป็นโจรโจร
ผมเปรียบเทียบเนี่ยฟังในหลวงนาอาจารย์ผมเปรียบเทียบถ้า
แล้วมันควรจะเอาอุปชาไปเปรียบเลยไหมครับมันจริงที่ยังไงมันออกมาหรือยัง
เอ้า แล้วเขามาด่าผมตรงเนี้ยจะว่าไงอ่ะ
ถ้านั้นมันเรื่องของคนมาด่าหลวงนะครับจะเกี่ยวอะไรกับอุปชา
เอ้า
ลุงนะไม่ยอม
ก็ ฟังนี่ก็เขาบอกว่าผมเนี่ยคุณอุปชา เขาไม่ได้ว่าผมน่ะมีพระอยู่เขาบอกในถ้ำภูตองมีพระ ที่อุปชาบวชให้ ใช่ไหมเนรคุณเขาไม่ได้เอ่ยถึงผมผมก็ไม่ได้เอ่ยถึงใคร
ผมไม่ได้
ก็ก็ไปดูในเฟซก็มีในเนี่ยเข้ามาดูในนี้ก็ผมก็ได้ยังไงผมจะเปิดให้ดูในเนี้ยมาหมดเลยสามอกสามท่านอ่ะ
นะครับ ลุงน้าเห็นผมมาหาลุงน้าไหมครับ
ห้าเที่ยวแล้วเนี่ยเที่ยวที่หก
ลุงน้าเห็นผมว่า
ทุกคนก็ฟังเอาแล้วกันผมถึงตัดในผมถึงไม่อยากฟังท่านมาพูดว่าหลงอาเลวอย่างงู้นอย่างงู้นอย่างนี้ผมถึงไม่อยากฟัง
ใครผมพูดแล้วลุงอาเลว
ไม่เลวไงก็หาว่าอะไรอ่ะ
ถ้าหากว่าผม ใช้คำพูดลุงอาเลวลุงน้ากล้าสาบานให้ผมว่าถ้าผมพูด
ไม่ได้พูดว่าเลวแต่โยมพูดเองว่าที่หลวงพ่อในถ้ำเนี่ยกลับไปไม่ได้ละสังขารไม่ได้เพราะไปทำเขาอะไรอ่ะ จะให้ผมพูดเลยอย่างเงี้ยมันอาปาก โยมพูดหรือเปล่า
ผมพูดนะที่ลุงอาทิ้งสังขารทิ้งได้ไหม ถ้าลุง เอาลูกอามาตอบผม
อ้าวฟังดิหลวงนายทานผมจะเอาหลวงอาที่ไหนมาตอบ
และถ้าหากไม่เอาลูกอามาตอบลุงน้าจะพูดมาเพื่อ
ก็ผมกลัวโยมโยมพูดอย่างเงี้ยผมถึงไม่อยากฟังไง หลวงพี่มีข้อมูลใหม่ ให้ไปให้ผมไปคุยกับเจ้าอาวาสว่ามีข้อมูลใหม่ เดี๋ยวหลวงอาเชื่อไม่ได้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยผมผมฟังไม่ได้ อย่างเงี้ยผมรับไม่ได้
หนูน้าพยายามที่จะจูงให้ผิดพลาดนะครับ ผมมาพูดเรื่องเฟซหนูน้าที่หนูน้าตอบผมน้าว่าอะไรขึ้นนั้นนะหนูน้าโกหกผมผมพูดได้ไหมครับ
โยมเอ๋ยจะมาหัวหมอกับผม ก็ผมคาดว่านี่ผมพูดมาเนี่ยตรงเนี้ยผมรู้แต่ผมพูดไม่ได้แต่ผมพูดไปก็เหมือนโยมพูดตะเกียไปเอ่ยถึงเขาเขาเสียหายไหม อ้าวเหมือนกัน ใช่ไหมพระพูดถึงว่าใครที่ที่ว่าไอ้แปด
ผมลาหนูน้านะครับ
เออ
ลานะครับไม่เอา
ในยุพงษ์อย่าลืมนะที่พูดอยู่ตรงนี้มันออกทั้งทั้งโทรศัพท์ทั้งวงจรปิดมันอยู่ในนี้นะบอกด้วย อ่า ได้คุยกัน วันนี้วันนี้วันที่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
วันที่
ปรากฏว่ามีท่าน สมพงษ์น้องชายเจ้าอาวาสนะแล้วก็มี พระอาจารย์ชาญน้องชายเจ้าอาวาส พระพิทักษ์ พระบวชอยู่ในวัดแล้วก็แม่ชีอะไรผมจำชื่อไม่ได้นะฮะเข้ามาที่กุฏิผม นะฮะจะให้ผมไปพูด กับเจ้าอาวาสในเรื่องต่างๆแต่ผมเห็นว่าผมเป็นคนเดียวผมคงคงไม่ไปแล้ววันนี้ก็มีพูดเรื่องราวต่างๆได้มีการอัดเทปไว้นะฮะแล้วก็กล้องวงจรปิด กล้องวงจรปิดนั้นจะมีแต่ภาพแต่ไม่มีเสียง นะผมพักคงพันธ์กตปัญโย ขณะนี้เวลา สิบสองจุดสามสาม นาฬิกาครับ